สบายดีพี่น้อง กราบสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง สบายดีตอนค่ำๆ พี่น้องจ้า
สบายดีเด้อพี่น้องจ้า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแป๊บสาววรรณพี่น้อง
สองอ้ายน้องนั่นเองพี่น้อง
แม่น มื้อนี้เฮาเข้ามาอันบ้านพี่น้อง เข้ามาหาคุณยาย สิพาอันสาววรรณไปเบิ่ง
ยายของบ่าวแป๊บ
แม่น ว่าคุณยายเฮ็ดหยัง แล้วก็สาววรรณมีเรื่องหยังที่อยากไปหาเพิ่น
มีเรื่องหยัง
แม่น
พี่น้องจ้า มื้อนี้สาววรรณน่ะสิพาพี่น้องไปเบิ่งนี่ ต้นตำรับการย้อมเสื้อดำน้ำคาม ฝั่งนั้น
เพิ่น ที่เพิ่นชวนบ่าวแป๊บเข้ามาก็คืออยากเข้ามาเบิ่งอันต้นตออันของต้นกกต้นตอที่เขาเฮ็ดเสื้อดำอะนะพี่น้อง ว่าเขาเฮ็ดออกมาแบบใด แล้วก็คุณยายบ่าวแป๊บเพิ่นก็เฮ็ดพี่น้อง แล้วก็สิพาเพิ่นไปเบิ่ง
แต่ก่อนน่ะ ยายสาววรรณเพิ่นก็ย้อมเลย อีแม่เฒ่า แม่น อันนี้เราก็เฮ็ด แต่ว่าเดี๋ยวนี้เซาแล้ว นี่เสื้อดำก็เป็นแพแบบนี้ แต่ว่าย้อมด้วยน้ำคามมาพี่น้อง
แม่น
บ่ฮู้ว่าทางพุ้นน่ะ เขาเจ้าแบบหยังก็เฮ้ย เขาแบบนุ่งแบบอาจสิบ่นิยมเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าทางภาคอีสานของทาง
ถ้าเป็นทางภาคอีสานนะ เขาเจ้าสิเฮ็ดอยู่พี่น้อง เขาเจ้าสินุ่งอยู่
แต่ทาง
แต่ว่าทางเฮานี่หลายโพดพี่น้อง
แบบนิยม
อยากมีอยู่ สมัยผู้เฒ่าอยู่นี่มีอยู่คู่บ่อนนะพี่น้อง
อยากเป็นเสื้อคือตั้งแต่สมัยโบราณนี่เนาะเฮ้ย
แม่น
คล้ายๆ แบบนั้นแหละ
เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่ามันเป็นมาแบบใด
ไปๆ
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง ปะๆ อันนี้ก็คือพี่น้องเฮือนใหม่หลังนี้เนี่ยคือเป็นเฮือนของเพิ่นอยู่หั้นแหละพี่น้อง เฮือนของคุณยายบ่าวแป๊บ และต่อมากะมาเป็นหลังนี้ก็คือเฮือนของลูกสาวเพิ่นที่อยู่กรุงเทพฯแหละพี่น้อง เฮ็ดเฮือนไว้แล้วกะเฮ็ดเฮือนให้คุณยายแล้วกะออก แล้วกะไปกรุงเทพฯก็ยังบ่ได้มาพี่น้อง ขึ้นมาบางปี ปีละเทื่อ มาอีกเฮือนหลังนี้กะเป็นเฮือนของ
สติงนั่นเองพี่น้องจ้า
เจ๊แหล่พี่น้อง แม่ของคู่แฝด
ซุมื้อนี้ก็มีแต่ลูกสาวเพิ่น
แม่น คู่แฝดกับบ่ได้ค่อยเข้ามาอยู่ดอกพี่น้อง เฮ็ดเฮือนไว้แล้วกะพากันออกไปอยู่ไฮ่อยู่นาเบิดพี่น้องเอ้ย เหลือแต่คุณยายอยู่กับอันยิ่งลักษณ์พี่น้อง ลูกของอันเจ๊แหล่นั่นเองพี่น้อง พี่สาวของคู่แฝด
นี่น้องเอ๋ย นี่มาเบิ่งเลย
นี่พี่น้อง อันนี้คือกกเข้าของอันเสื้อดำ
สบายดี
สวัสดีคุณยาย อันนี้คือคุณยายของบ่าวแป๊บพี่น้อง หลายคนก็เคยเห็นอยู่ช่องบ่าวหมี เพิ่นก็ออกไปยามวันศีล เห็นเพิ่นก็ออกไปอยู่
นี่พี่น้อง อันนี้คือการย้อมเสื้อดำน้ำคาม
แม่น
เออ เขาเจ้าก็สิใส่อันนี้เนาะแม่ เสื้ออันนี้นะ เสื้อเอาลงไปปุ่มในหั่นน่ะเด้
บ่แม่น ต้นตอของมันมาก็คือเขาเก็บคามมาก่อน
เออ
ว่านั่นนี่เด้อ สิเว้าให้ฟัง ไปเก็บคามนี่ ไปเก็บมาเป็นมัดนี่
เก็บคามมาเป็นมัด
เก็บมาแล้วก็มาแช่ใส่ไห แช่แล้วมื้ออื่นเช้ามาแล้วไปปิ้ง มื้อแลงมาแล้วกวน
แช่จนให้น้ำดำๆมันออกบ่ เออ
ไปปั้นถิ่มอันนี้มัน แล้วเฮาแล้วก็กวนบัดนี้ กวนแล้วมื้ออื่นเช้ามาแล้วเฮาก็มาเย็นๆ แล้วก็ไปโต้ง บัดไปโต้งใส่แพ
อันนี้คือ
สวิงนั่นดิ
เออ นั่นแหละ คือของอาพิวนะเฮ็ดอยู่นั่นน่ะ เออ
อันนี้คืออันน่ะสมัยโบราณพี่น้องเฮ็ดมา นี่คือวิธีเฮ็ดเสื้อดำ
แม่น เขาย้อมมาหลายเท่าใดร้อยปีเลยนะ
แม่น
เขาเจ้าไปเฮ็ดใส่หม้ออู
เสื้อนี่ก็เพื่อสิมาได้ก็คือเอาแพพี่น้อง ตำแพก่อน
ทำอิฐเป็นดอกฝายเนาะ
แม่น
ต้นฝาย คือมาแล้วก็ผายมันแตกพี่น้อง แตกแบบว่าแดดมันสุกมันหาวพอดี
แม่น
แล้วก็เอาไปอิ่วนะแม่ อิ่วแล้วก็เอาไปดีด เอาไปแล้วก็ไป
เข็น
เอาไปล่อ อันนี้สวรรค์เคยเฮ็ดเด้
แม่น
แต่กี้แม่สวรรค์ยังเฮ็ดแบบตอนดีดผายมันก็ดีดเป็นอยู่ แล้วก็ล่อผายก็ล่อเป็น แต่ว่าเข็นผายนี่เข็นบ่เป็น มันขาด แล้วก็เอาไปกวักเนาะ แล้วเขาก็อันเอาไปเฮ็ดหยังก็
มันสิเป็นใยออกพี่น้อง เป็นใยเป็นผ้าพี่น้อง เป็นผ้าแล้วก็ แม่น ไปตัดไปตำอีก
ปั้นหลอด แล้วก็จึงได้มาตำเป็นแพรขาวเนาะ แล้วก็สิมาย้อมเป็นเสื้อดำน้ำคาม
เออ
แม่น อันนี้คือหม้อเสื้อดำนี่ก็มีส่วนผสมหลายแนวนี่พี่น้อง
เนาะ
มีปูน แล้วก็มี
ปูนขาว
น้ำคาม แล้วก็เป็นอันดั้งพี่น้อง ดั้งก็คือต้นไม้ชนิดหนึ่งนะพี่น้อง เขาเอาไปจูดหั้นนะ
ต้นไม้ที่มันมีรสชาติเค็มๆ ขี้เถ้านะแม่
แม่น
เออ
เอาไปจูดให้มันเป็นขี้เถ้าพี่น้อง
ไม้หมากอีหยัง ไม้หมาก
ไม้เครือหมากเห็บหรือหมากตาลเนาะ
หมากอีหยังก็ได้เบิด เครือหมากอันขี้เมาะ
กาบงิ้ว เขาไปจูด
แบบว่าไม้ที่ชนิดมันเค็มๆ อะนะพี่น้อง
แม่น
เอาไปจูดให้มันเป็นขี้เถ้า
แล้วก็เอามาตอง
เอามาตอง เดี๋ยวนี้นี่เป็นน้ำ สิเป็นน้ำแบบนี้เลย
มันสิเป็นน้ำเหลืองๆ นี่พี่น้อง เห็นบ่นี่
ตอง
นี่
จะมาใส่หม้อบาด
แล้วก็มาใส่หม้อ
อันนี้ก็คือเป็นอันใบคามพี่น้อง
แบบจะคล้ายๆ ว่าคือเฮาเฮ็ดกินมันจางเลย เอาเกลือใส่หั้นนะ
อันนี้คือหม้อคามของซุเพิ่นพี่น้อง
แบบนั้นละ แบบนั้นละ
เป็นน้ำดำๆ
ย้อมจนว่ามือดำมือแดงมือก่ำหมดพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้โตหนึ่ง
อีตัวเลยรอบแบบเอาเดี๋ยวหักว่า โอ้ยอย่าถอกเลย
มันแล้วแล้วก็ตักขึ้นไป
จนมือดำได้ใส่ถุงมือพี่น้อง เพื่อสิได้โตหนึ่ง
เนาะ
ขั้นตอนของการย้อมก็คือย้อมแล้วก็สองสามมื้อแล้วก็เอาไปไล่เพิ่นว่า ไล่ถ้ามันบ่ดำเลยอัน
เอามาย้อมใหม่อีก
เอามาย้อมใหม่อีกบ่ แม่น
ก็ว่ามันดำจัง จักเคยเว้าบ่ได้ คันมันดำแล้วจังสิอันนั้นแน่ แล้วมาเอาน้ำหนามันบาดนี้
แม่น
เอาเลย ไปย้อมตัวใหม่อีก
ตัวหนึ่งนะใช้เวลาบักหลายมื้อพี่น้อง
แม่น ตัวที่เขา
แล้วมื้ออันเสื้อตัวหนึ่งเฮ้ย เขาย้อมแบบตื่นมาแต่เดิกๆ ก็ลุกมาย้อมหม้อ แล้วก็ยามมื้อแลงก็ย้อมหม้อพี่น้อง แบบย้อมเช้าย้อมแลง
แม่น
ย้อมเช้าย้อมแลงแหละ
ตื่นมาก็คือแบบว่ามาย้อม ย้อมแล้วก็เอาไว้ตากไว้ แล้วก็คันบ่ดำยามมื้อแลงก็มาย้อมอีกพี่น้อง คือแบบว่าเพิ่นย้อมเช้าย้อมแลงอะนะ
แถวบ้านเฮาน่ะซุมื้อนี้บ่อยากมีหลายคน แบบส่วนหลายบ่อยากเฮ็ดแล้ว
แม่น
เบิดหมู่บ้านก็เหลือแต่สองสามคนเฮ็ดอะดี
แม่นๆ พวกมึง
ผู้เฒ่าส่วนหลายเขาบ่อยากเฮ็ดแล้วพี่น้อง
อีกอย่างหนึ่งบ้านเฮามันก็บ่ค่อยมีผู้เฒ่า เพราะว่าตั้งแต่ แม่น คราวสมัยบูฮานนะ เขาเจ้าตายไปเบิดเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่น
เอาลี <laughs> แบบก็เหลือหน่อย แบบคนรุ่นใหม่เขาบ่เฮ็ดแล้ว แบบว่ามันดำมันหยัง แล้วเขาก็ซื้อใส่แต่เสื้อแจกนั่นเด้
อีกอย่างกะ คันเขาเฮ็ดขายแบบพี่น้อง มันผัดสิบ่ดำคือย้อมเอาเองเด้
ตัวละ 500 บาท
แม่น ตัวละ 500-600 แม่นสิถืกๆ เด้พี่น้อง 700-800 คันดำอีหลีก็ 800-900 พู้นพี่น้อง เทื่อก็ตกตัวละพันพู้น
แพงเด้ออันนี้ค่ะ
แม่น
มันอยากคือแบบเสื้อแบบหยังก็เฮ้ย เขาเอิ้นว่าเสื้อหยังก็
เสื้อหยัง
เสื้อดำแบบอันแบบคือเป็นเอกลักษณ์ของประเทศลาวนะ สำหรับ แม่น เป็นส่วนภาค
เห็นบ่พี่น้อง พวก
ของซุมเฮา
ภาคอีสาน เป็นเสื้อดำ พวกอันที่เขาใส่เป็นแบบเป็นผ้อนเป็นแบบผ้าไหมอีหยังหั้นน่ะเนาะ
แม่น
แถวเหนือพู้นแหละยังหลาย เขาเฮ็ดเสื้อดำ
แต่ว่าคล้ายๆ แบบเขาเฮ็ดคือเฮา
แม่น ยุคมันมาแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่พี่น้อง เขาเคยเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดมา พ่อแม่พาเฮ็ด ส่วนหลายก็มีแต่ใส่เสื้อดำ
เขาเจ้ามาหาย้อม เขาดังไฟใส่แล้วก็ย้อมให้เฮา
หมอกะโหลก
ก็อีหลีแหละ อันเขาเจ้าหาบมาน่ะ หาบมาหาย้อมเสื้อดำ
อันนี้คือวิธีเฮ็ดเสื้อดำพี่น้อง ลาวว่า อีแม่เฒ่าลาวว่าลาวเคยเฮ็ดให้ไผนะ เฮ็ดให้พี่นิกบ่
แม่นบ่แม่
ปีแล้วนี่
ย้อมนั่นแหละ ปีกายนี่คือว่า
ลาวเฮ็ดให้
เอามาย้อมบักแคนทองใหญ่นี่ลาวว่า มาให้ลุงนิด ลุงนิด ลาวว่า
เออ เฮ็ดให้พี่นิก ลาวเคยเฮ็ดให้พี่นิกตัวหนึ่งพี่น้อง
แล้วก็มาย้อมให้ลาวเด้ปีกายนี่
อันนี้คือ
สั่งจองมาเลยเดี๋ยว <laughs> อีแม่เฒ่าหำย้อมมา แต่ว่าแพทย์ตัดเสื้อจะอยู่ไส
ลาวบ่ได้ย้อมขายเนาะ ส่วนหลายก็มีแต่ย้อมให้ลูกให้หลาน
ลาวแฮงว่ายังเป็นตอนคือโตแฮงบ่ต่ำ
คืออีแม่มีอีกแล้ว
คือแบบว่าไผอยากได้ก็แบบ ลางคนเขาเจ้าย้อมขายผัดบ่เข้มเด้ สีบ่เข้ม
น้องแม่แพงได้หัวมีคนแพง
เออ คันไผอยากได้นะสั่งจองมาเด้อพี่น้อง ปีหน้าสวรรค์สิตำหูให้
ปีหน้าพุ่นนะพี่น้อง พังเอา
ตกช่วงแล้งๆ น่ะเด้อเฮ้ย แล้วก็พากันเฮ็ดหูกบัดนี้
เดือน 4 เดือน 5 เนาะ ตำหูกเลย
อันนี้คือวิธีของคุณยายนะพี่น้อง อยู่แต่ละมื้อก็คือตำหูก อันนี้ก็คือย้อมหม้อ ฮอดยามตำหูกก็ตำหูก ย้อมหม้อก็ย้อมหม้อพี่น้อง
หลายคนก็อีแม่เฒ่าเราบ่ค่อยออกนาดอก ส่วนหลายเราคืออยู่แต่
คุณยายนี่ ยายบ่าวแป๊วนี่บ่ค่อยออกพี่น้อง
ออกแต่
ลางเทื่อกะ
เป็นเวียกเป็นงาน
แบบเป็นเวียกเป็นงานแล้วกะมีคนสั่งให้เขามาเอาจั่งออก
ลาวก็อยู่วัดอยู่เฮือนย้อมหม้อเพิ่นนี่พี่น้องจ้า
กับยามวันศีลแล้วก็ไป
แม่น
เพิ่นอยู่กับอันลูกสาวเจแหล่พี่น้อง อยู่นำ ตะกี้ก็บ่าวแป๊บอยู่ แต่ว่าพ่อแม่บ่าวแป๊บขึ้นมาแล้วก็แยกกันอยู่ แต่ว่าบ่าวแป๊บก็เที่ยวมาอาบน้ำอยู่นี่แล้วก็มานอน มานอนอยู่เฮือนหลังพุ้นพี่น้อง ตะกี้บ่าวแป๊บอยู่นำเพิ่นก็นอนอยู่เฮือนหลังนี้
เฮานอนไป
จะรวยจะรวยกับเขาบ่
อันนี้คือวิธีย้อมหม้อแบบดั้งเดิมพี่น้อง
เสือดำน้ำครามอันนี้จ้ะ คือที่มาแบบต้นตำรับเลยเด้นี่
แม่น ไผก็มักนุ่งพี่น้อง มันนุ่งม่วนนะพี่น้อง แพรเสือดำนี่
เออ สมัยแต่กี้ แต่สมัยโบราณน่ะแบบ เขาเจ้าบ่ได้มีถุงมือใส่เด้ เขาสิบ่ได้ใส่ถุงมือแบบนี้ และมือก็สีดำเลย
แม่น มือนี่ดำเลย
เพื่อยาย้อมหม้อน่ะเป็นเดือนบ่ถามยังเศร้านะเนาะ
โอ้ย บ่เว้า
จนลืมคาวบ่
จนลืม
เพื่อมันสิออกเด้ มันติดมือ
เขาบ่ให้จับ
อันนี้ก็เพิ่นจนได้ใส่อัน นี่จนเพิ่นได้ใส่ถุงมืออ่ะพี่น้อง
มือบ่ เป็นละอายหมู่ในปานนั้นมือโตเอ้ย
หากแต่ว่าเฮ็ดไปนี่นุ่งม่วนเด้ ไผก็มักใส่เสื้อดำ
แม่น แต่ว่าคนลาวส่วนหลายแบบอาจสิเชื่อแบบอาจสิเชื่อว่ามันกันของกันหยังเวลาเราไปต่างถิ่นนะเนาะ
แม่น
ย้อนว่ามันผ่านการย้อม เฮาใส่หยังลงไปในหม้อหลายอย่างหั้นนะ
แม่น
มีเหล้านำบ่ แม่นอยู่
เหล้าก็ใส่เลย
เออ เขาเคย
เหล้าก็ใส่
เหล้าทั้งกล้วยคันอยากใส่
แม่น เคยเห็นเขาใส่หลายคนอยู่คือกัน
เสื้อดำนี่ดีนะหนึ่งนะพี่น้อง แบบเวลาเฮาเจ็บเฮาหยังแบบว่าคือแบบว่าล้มหรือว่าพลาดหยังไปหัวโนนี่ เอาเสื้อดำนี่จุ่มใส่น้ำร้อนแล้วมาห่มพี่น้อง แม่น แม่น แบบว่าเฮาพลาดหยังแบบว่าเจ็บ
เดี๋ยวฟกช้ำ
แม่น
เวลามัน
สมมุติว่าเฮาเฮ็ดอิหยังพลาดมาแล้วเนาะ แบบ
เอาเสื้อดำ
แข้งขาเฮาโพง แม่น
ประคบร้อนแต่ใส่น้ำ แต่ใส่เสื้อดำ
เฮาก็โรยทะเลเนาะ
แม่น
แขนหลุดแขนหยังพี่น้องก็เอาเสื้อดำห่ม
กะเซา
กะเซา แม่น
คืออยากเป็นยาดีในระดับหนึ่งนี่แหละ
แม่น
เป็นความเชื่อแบบตั้งแต่สมัยพื้นเมือง
แม่น เขาเสื้อดำนี่เขาเอาให้คนอีหยังนี่ แบบว่า
คนหยัง
หรือแบบพวกคนอยู่กรรมนี่หยังก็ใส่บ่
เออ แม่นแม่นแม่น
เออ
แม่น
เออ พวกแม่ลูกอ่อนแบบ
พวกแม่ลูกอ่อนนี่พี่น้อง เกิดลูกใหม่พี่น้อง
เขาให้มักใส่ได้เสื้อดำ
เขาให้ใส่เสื้อดำ
เนาะ เขาว่ามันกันของกันหยัง
แม่น
ต่างถิ่นมาเฮา แบบเอื้อยน้องมาแต่ไกล ว่าจั่งซั้น
มันคือกิน
อีกอย่างกับมันแบบว่ามันห่มแบบคือร่างกายเฮาเป็นอีหยังนี่แบบว่าใส่หั้นนะ แบบเฮาอยู่ในไพรหั้นเด้
นั่นแหละ อันนี้ก็คือข้อดีของเสื้อดำนะพี่น้อง
แม่น
หาใส่ยากเด้อ
อันนี้คือ
อันนี้คือคามนี่พี่น้อง
ก้อนน้ำคามพี่น้อง อันนี้คือก้อนน้ำคาม
เด็ดต้นคาม
เพิ่นก็คือเอาไปลงหม้อพุ้น ไปก๋อยลงหม้อ
เวลาเฮาย้อมแล้วเอาเสื้อขึ้นแล้วเด้ แล้วก็เอาน้ำคามลงไปใส่หม้อไว้บัดนี้ ไว้ย้อมมื้ออื่นเช้านะแม่
เช้าย้อมเช้า
ย้อมเช้าย้อมแลงเพิ่นว่า
แลงอีก มื้อเช้าใส่ใหม่อีกน้ำคามน่ะ
เออ
จนแต่พอมันดำพุ้นแหละเนาะ จังสิได้เป็นเสื้อตัวหนึ่ง
น้ำคามก้อนหนึ่งได้เสื้อจักตัวแม่
เพิ่นว่าให้ได้สองมันสิ
เพิ่นว่าได้สองกับนี่มันใส่ซองเบิ่งดู ของน้ำคามบ่แข็งแฮะ
เบิ่งพี่น้อง คือจะว่าก้อนบักใหญ่ๆ เบิ่งแล้วล่ะ
ก้อนบักใหญ่ๆ นี่สองโตก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย
มันสิซ่ำใดนะ
แบบว่ามันนานดำ กว่าสิดำได้ซ่ำนี่บ่แม่นเรื่องง่าย
แม่น
เพื่อสิเอาซ่ำนั้น
เนาะ ดำคิมมิมอยู่ ดำคักอีหลีเนี่ย
เขาเอาจนดำงามๆ มาเลยพี่น้อง
งามเลยเนาะ
ดำเลยงามบ่
งามอยู่ ม่วน
คอมันนี่คักอยู่เลยเนาะ
จิกเช็คบ่
มันหนักต่างแต่แพมันจากบางพี่น้อง
โอ้ย ของแนวเอาผ้า
ก็แล้วแต่เนาะก็แล้วแต่ว่าคนที่เขาเฮ็ดนะ
แม่น เป็นผาย
แบบเอาผายสดๆ จากต้นนะ คันแบบนั้นก็สิเป็นแพหนา
นี่นะลอย
ถ้าเฮาซื้อผาย แม่น ซื้อผายเขานะ
เป็นผายเส้นแลบก็สิเป็นบางพี่น้อง
เจ๊กตั้งเจ๊กลอย เพิ่นสิเว้าหาก็ดี เฮาซื้อผายตอนนั้น เฮาก็เอามาเฮ็ดตามๆ เนาะมันนะ
เออ คันเฮาอยากให้มันหนา เฮาต้องเริ่มต้น
ผายลาวเฮานี่
ผายลาวลอย
ผายลาวเฮา เออ นะ นี่ของเขานั่นผายลาวนี่
เออ
นะ
นี่แหละพี่น้อง วิถีชีวิตของคุณยายคือย้อมหม้อ
ย้อมหม้อเนาะ บ้านเฮาเอิ้นย้อมหม้อซื่อ
แม่น
ย้อมเสื้อดำ
แต่กะย้อมเสื้อดำ
หม้ออันเขาเจ้าใส่นี่สิเป็นหม้ออูเลยพี่น้อง
หม้อดิน
ตัวนี้ดำ
เป็นหม้อ
หม้ออูหม้อดินพี่น้อง
เออ อุ้ย เบิ่งแน่ อันนี้ดำงามกว่าดอก เบิ่งสิ
มันก็พอเอาแล้วส่ำนี้
ขนาดดำส่ำนี้เขายังบ่ทันได้พอเอาเลยพี่น้อง ผู้
มันต้องกว่านี้อีกได้พี่น้องเอ้ย จนดำจนว่างามอหลีอหลอพุ่นได้พี่น้อง
มันขาวมันบ่เป็นดาว
มันก็ได้มาแล้ว คันมันยังบ่ทันอันนั้นแล้วมาลงน้ำ
ใส่น้ำ ลงน้ำปลาคันมันขาว
เออ กว่าสินั่นน่ะ ว่าใช้เวลาเดือนหนึ่งนี่แล้วอยู่สองสามตัว
เออ กูยังว่าบ่ทันจะว่าได้เลย
แม่นบ่ เสื้อตัวหนึ่งนี่ใช้เวลาย้อมเท่าใดครับ
คันหม้อติดนะ
คันหม้อติดนี่
หม้อ มันขึ้นอยู่กับหม้อเด้ หม้อก็ต้องใช้เวลาอีก
คันหม้อติดความหมายของหม้อติดนี่คือแบบคนที่เฮ็ดหม้อเป็นแล้วมันดำไวๆ
แม่น แม่น นั่นแล้ว
นั่นละ
เฮ็ดบ่เป็นก็ตายคาอกโลก
แม่น
เออ
ลงมือได้ก็คือเก่า
แม่นแล้วเขาเจ้า
ลงมือได้ก็คือเก่า
หลานกูหมอ หลานกูหมอคักเลยบาดนี้
มันก็
หมอ
ผู้ที่เขาเคยเฮ็ดน่ะเขาสิฮู้พี่น้อง ฮู้จุดที่มาของมันนะพี่น้อง
แม่น
ແປວ່າໃສ່ສ່ວນປະສົມກໍຄືຕ້ອງໃສ່ແບບວ່າໃຫ້ເປະໆຫັ້ນນະ.
ນີ້ຄືເວລາເຮັດກິນນະເນາະ.
ແມ່ນ.
ເวลาคันมันจางนะ เขาน่ะเอาน้ำดังใส่ น้ำดังคือแบบเป็นน้ำเค็มๆ ก็คันแม่นเปรียบเป็นแนวกินคือเกลือใส่
แม่น
แม่นนั่นแหละลอยเอ้ย
อันนี้ก็คือคาม
มัดคามนี่ แช่มันกินเลยนี่ แช่หม้อกินเลยนี่
โอเคพี่น้อง คลิปนี้บ่าวแป๊บก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พาสาววรรณเข้ามาเบิ่งอันคุณยายย้อมหม้อพี่น้อง ย้อมเสื้อดำนั่นเอง เอาแหละ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแป๊บพี่น้องกับสาววรรณ
เป็นกำลังใจให้ซุมเฮาสองอ้ายน้องเด้อ
แม่น
ก็มีอัน ข้อยเห็นมีหลายคนคอมเมนต์ถามว่า สาววรรณกับบ่าวแป๊บน่ะเป็นพี่น้องกันอีหลีบ่ แม่น เป็นพี่น้องกัน
เป็นพี่น้อง กับบ่แม่นว่าพี่น้องแท้ๆดอกเนาะพี่น้อง ลูกคนละพ่อละแม่ หากแต่ว่าเคยอยู่นำกันพี่น้อง ลูกเอื้อยลูกน้องอยู่นำกันมาแต่ใดพี่น้องเอ้ย สาววรรณน่ะเป็นเอื้อย
อันน้องชายของอีพ่อเฒ่า น้องชายของคุณยายพ่อสาววรรณน่ะ เอ้ย อ้ายเนาะแม่ อ้ายของอีแม่เฒ่าน่ะ อ้ายของแม่ <laughs> อ้ายอีแม่เฒ่านะมาเอาแม่เฒ่าลี แม่เฒ่าลีน่ะเป็นแม่ของปาลี
แม่น
ปาลีคือเป็นแม่
แม่ของบ่าวแป๊บ
ก็เลยเป็นดองกันนั่นหั้นนะ
แม่น เอาละพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องจ๋า สบายดี
สบายดีเด้อ
สบายดี
ฝากติดตามซุมเฮาแหน่เด้อ อีแม่เฒ่าเนี่ยไปดูถ่ายรูปดู
สบายดี